แม่แตงโมตั้งโต๊ะแถลงข่าวแจงปมอ้างถูกอดีตที่ปรึกษากฎหมายยักยอกเงินเยียวยา ซึ่งเป็นเงินโบนัสจากลูกปอลูกเบิร์ดรวมแล้วเสียหายกว่าหนึ่งล้านสืบเนื่องจากวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพนิดาสิริยุทธโยธินหรือแม่ของแตงโมนิดา ได้เผยว่าเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นที่เจ้าถูกยักยอกเงินกว่าล้านบาท ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าแม่แตงโมพร้อมทนายเดชากิติวิทยานันท์ มันว่มแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยในประเด็นอ้างว่าอดีตที่ปรึกษากฎหมายยักยอกเงิน สี่แสน และมีการยื่นฟ้องผู้ต้องหาในคดีเพิ่มเติมข้อหาข่มขืน แม่แตงโมไลฟ์สดแถลงปมยักยอกเงินล่าสุดแม่แตงโมได้ออกควงทนายเดชาได้ออกมาตั้งโต๊ะไลฟ์สดแถลงประเด็นดราม่าถูกยักยอกเงิน โดยคุณแม่พนิดากล่าวอ้างว่าแม่โดนยักยอกทรัพย์และอยากให้ทนายเดชา มาช่วยทำคดีแตงโมให้แม่เหมือนเดิมเพราะคดียังอยู่ในชั้นศาลโดยให้ทนายเดชาทำคนเดียว โดยใครไม่เก่งแม่ให้อยากร่วมงานด้วยทำให้ต้องเปลี่ยนทนายบ่อย โดยตอนนั้นที่เปลี่ยนนายเดชาออกเพราะความเห็นไม่ตรงกันแต่ทนายเดชาเก่งแค่ความเห็นไม่ตรงกันในตอนนั้น อีกเหตุผลที่เปลี่ยนทนายความและที่ปรึกษากฎหมายโดยอ้างมีทนายความบางคนยักยอกเงินไปเป็นเงินสี่ แสนบาทที่นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตให้มา โดยอ้างว่าทนายความคนนี้นำเงินสี่แสนไปเข้าบัญชีตัวเองยอมรับตอนนั้นแม่ไม่ฉลาดส่วนเงินอีกก้อนสี่ แสนทนายความคนนี้ก็เอาไปเป็นเงินที่น้องปอและน้องโรเบิร์ตให้มาเช่นกันโดยเป็นเงินโบนัส ซึ่งปอและโรเบิร์ตจะให้ทุกปีกระทั่งสี่เดือนผ่านไปปอและโรเบิร์ตมาถามถึงเงินโบนัสถึงรู้ความจริง ตอนได้เงินสดจำนวนนี้มาแม่ไม่รู้แต่ทนายคนนี้เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองเลย พร้อมแจงสำหรับค่าทนายความนั้นมีสามคนคนละ หนึ่งจุดสาม แสนบาท รวมค่าทนายแล้วทั้งหมด สี่แสนบาทโดยยังซื้อเครื่องปรินเตอร์คอมพิวเตอร์และซื้อปลาสลิดให้รวมถึงจ่ายค่าเดินทาง ทั้งหมดอ้างว่าโดนไปหนึ่งล้านกว่าบาทอีกทั้งยังกล่าวอีกว่ายืนยันปอและโรเบิร์ตไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับแตงโม ซึ่งตอนแรกไม่มีเรื่องข่มขืน กระทั่งมาถึงตอนที่ให้ฟ้องเองยังอ้างว่าทนายความคนนี้ใส่ประเด็นดังกล่าวมาเอง โดยแม่ไม่รู้เรื่องและไม่ได้อ่านละเอียด ซึ่งตามผลการชันสูตรน้องแตงโมปกติทุกอย่างไม่มีการข่มขืน จึงขอให้ทนายอธิบายแต่ทนายความได้หายหน้าไป เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันกับทนาย แต่สุดท้ายมาจูบปากแม่แตงโมตอบว่าไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นทนายเดชาเป็นทนายให้คุณแม่ แต่เห็นไม่ตรงกัน เพราะทนายเดชาเห็นว่าการตายของแตงโมเป็นการประมาท แต่แม่เห็นว่าเป็นฆาตกรรมในตอนนั้น ทำให้เห็นไม่ตรงกันและแยกจากกัน แต่ตอนนี้เห็นตรงกันแล้ว